เขื่อนเจ้าพระยาเป็นเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นเป็นแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่บนแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณคุ้งบางกระเบียน หมู่ที่ สี่ ตำบลบางหลวง อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานในการทำพิธีเปิดในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย เขื่อนเจ้าพระยามีลักษณะพิเศษเป็นเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก มีความยาวประมาณ สองร้อยสามจุดเจ็ด เมตร สูง สิบหกจุดห้า เมตร ติดตั้งบานประตูเหล็กรูปโค้งที่มีขนาด เจ็ดจุดห้า เมตร มีช่องระบายน้ำให้น้ำไหลผ่านที่มีขนาดความกว้าง สิบสองจุดห้าศูนย์ เมตร จำนวน สิบหก ช่อง ประตูน้ำสำหรับเรือสัญจร ติดกับเขื่อน ด้านขวาที่มีความกว้าง สิบสี่ เมตร มีความยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร เรือขนาดใหญ่สามารถที่จะผ่านเข้าออกได้ บนสันเขื่อนมีสะพานกว้าง เจ็ด เมตร รับรถบรรทุกที่หนักไม่เกิน ยี่สิบ ตัน และมีทางระบายน้ำล้นฉุกเฉิน บนคันกั้นน้ำทางด้านซ้ายมือเหนือเขื่อนเจ้าพระยาที่มีความกว้าง สิบ เมตร ยาว หนึ่งพัน เมตร เพื่อช่วยระบายน้ำเมื่อเกิดอุทกภัย และมีอัตราการระบายน้ำผ่านเขื่อนสูงสุดประมาณ สามพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่การปล่อยน้ำนั้นจะควบคุมให้อยู่ในระดับที่ไม่เกิน สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณริมลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ทัศนียภาพโดยรอบของเขื่อนนั้นมีความสวยงาม โดยในช่วงเดือนมกราบริเวณน้ำเหนือเขื่อนจะมีฝูงนกเป็ดน้ำนับหมื่นมาอาศัย เขื่อนนี้ใช้ประโยชน์ในด้านการชลประทาน การทดน้ำเพื่อการเกษตร โดยมีการระบายน้ำจากแม่น้ำในภาคเหนือสู่ภาคกลางและอ่าวไทย และส่งน้ำไปยังพื้นที่เพาะปลูกของภาคกลาง เข้าคลองส่งน้ำสายใหญ่จำนวนห้าสาย คือ แม่น้ำน้อย แม่น้ำท่าจีน คลองมะขามเฒ่า คลองชัยนาทป่าสัก คลองชัยนาทอยุธยา และยังใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าสำหรับการจ่ายให้กับจังหวัดชัยนาท ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นายเยโฮมัน วันเดอร์ไฮเด ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการชลประทานชาวฮอลแลนด์ เสนอให้สร้างโครงการเจ้าพระยาใหญ่ ที่อำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาท แต่ประเทศไทยต้องใช้งบประมาณในการบำรุงประเทศในทางอื่นก่อน แผนการก่อสร้างโครงการของเจ้าพระยาจึงต้องมีการระงับไว้ก่อน ต่อมาในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เกิดภาวะฝนแล้ง สองถึงสาม ปีติดต่อกัน ครั้นถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เซอร์โทมัส ผู้เชี่ยวชาญชาวอังกฤษได้มีการเสนอให้ก่อสร้างโครงการเจ้าพระยา ซึ่งในช่วงเวลานั้นอยู่ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง การก่อสร้างจึงถูกระงับเป็นครั้งที่สอง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ให้พิจารณาถึงความจำเป็นของโครงการเจ้าพระยาอีกครั้งหนึ่ง เดือนตุลาคมปีนั้นกรมชลประทานจึงได้เสนอโครงการต่อกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และรัฐบาลพิจารณาเห็นชอบในที่ประชุมเพื่อที่จะทำการดำเนินการสร้างโครงการเขื่อนเจ้าพระยาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยงบประมาณจำนวน สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ